สวัสดีครับ วันนี้จะไป present เกี่ยวกับ MacPro ครับ เพราะยังไม่มีใครทำเสียงภาษาไทยเลยครับ ผมเลยต้อง อยากทำเพื่ออธิบายความเข้าใจ นี่คือรูปลักษณ์ของ MacPro นะครับ ซึ่ง ออกแบบมาด้วยอลูมิเนียม ทั้งโครงข้างนอกนะครับ ส่วนตัวนี้วิธีเปิดนะครับ ด้วยรูปแบบที่ง่ายมากสวิตช์หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ยกแบบออกขึ้นโดยตรง ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น จากนั้นแล้วก็จะหมุนให้ดูนะครับ ออกแบบมาตรง Input Output อยู่ด้านเดียวเลยนะครับ ไม่มีด้านหน้าด้านหลัง อยู่ด้านหน้าด้านเดียว ตรงนี้เป็นแรมนะครับ แรมก็เปลี่ยนง่ายครับ แค่กด อ่า มันก็จะเด้งออกมา ก็กดผลักเข้าไปก็จะเรียบร้อยติดกลับเข้าไปเหมือนเดิม ส่วนนี้เป็น ชุดการ์ดจอนะครับ มีทั้งหมดสองตัว ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี เป็น Fire Pro ตัวนี้ก็เป็น ข้างในเป็น การ์ดจอเหมือนกันนะครับ และข้างนอกก็จะเป็น พี ซี ไอ Express ที่เป็น Flash ตัวนี้เป็นด้านหน้า ของตัวเครื่อง ออกแบบด้วย พัดลมหนึ่งตัว ตัวนี้ครับจะเห็นได้ชัดเลยว่า ตัวเนี่ย Flash ที่เป็น พี ซี ไอ Express เนี่ย เป็นยี่ห้อของ Samsung ส่วนตัวแรมเป็น อี ซี ซี เป็นของ Hynix ตัวนี้เป็นช่องด้านหน้าของ ไอ โอ Panel นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ซี พี ยู Xeon ที่เปิดได้นานกว่า ไอ เจ็ด ตัวนี้เป็น Flash Storage อ่า Standard ให้มา สองร้อยห้าสิบหก นะครับ เร็วกว่า เอส เอส ดี สองจุดสี่ เท่า ส่วนนี้เป็นตัวแรมสามารถอัปเกรดและเพิ่มขึ้นได้นะครับ ตามสเปคที่เราต้องการ จี พี ยู ก็รองรับงาน สี่ เค ได้นะครับ ตัวนี้บอก detail และความสามารถในการรับส่งข้อมูลต่างๆ ส่วนตัวนี้เป็นฟีเจอร์ที่จะไม่ค่อยได้เห็นกันเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะพาไปดู ส่วนใหญ่เป็นอันนี้ข้างในเป็น ซี พี ยู ข้างนอกก็จะมีช่องว่างใส่แรมทั้งหมดได้ สี่ ช่อง ตัวนี้แสดงการ์ดจอนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเป็นการ์ดจอ ส่วนนี้เป็น Flash Storage นะครับ มีความจุสูงสุดได้ที่เป็นหนึ่งเทรานะครับ ออกแบบมาด้วย Heatsink ชุดเดียวกันเลยครับ ทั้งหมดเลย ลมออกแบบจากวิ่งเข้าจากด้านล่างและออกจากด้านบน พัดลมหนึ่งตัวนะครับ และส่วนเสียงที่ทำงานสูงสุดก็ สิบสอง เดซิเบลนะครับ ตัวนี้เป็นเมื่อเวลาเราเสียบปลั๊กเข้าไปเปิดเครื่องจะมี backlight ขึ้นมานะครับ ความสามารถในการรับส่งข้อมูลก็ประมาณนี้เหมือนตัวนี้ที่ present ไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นช่องการโอนถ่ายข้อมูล แล้วก็ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ไร้สาย มีทั้ง Wi-Fi มีทั้งบลูทูธในตัวเครื่องเดียวนะครับผม จากนี้ก็เป็นเบอร์ติดต่อไว้คุยกันได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับผม